สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่ดาจะพาของเล่นชิ้นใหม่มาออกกำลังกายไปกับเพื่อนๆนะคะ ก็คือแทรมโพลีนค่ะ ที่พี่ดาศึกษาหาข้อมูลมา เขาบอกว่าแทรมโพลีนดีกับผู้ที่สูงอายุและผู้ป่วยแล้วหลายๆวัยนะคะเพื่อนๆ หนึ่ง สร้างมวลกระดูกจะทำให้เราสูงขึ้น สอง ข้อต่อและเอ็นจะมีความหนาแน่นมากขึ้น ที่สามที่ขาดไม่ได้ก็คือ burn ไขมัน วันนี้พี่ดาอยู่ที่เยอรมนีนะคะ จะพาเพื่อนๆมาออกกำลังกายกลางแดดครั้งแรกนะคะ มาติดตามกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ขอเพลงค่ะ ก่อนอื่นขอให้ทุกคน warm warm up ก่อนนะคะ โดยการขยับ อาจจะมีเป๋ไปบ้างนะคะ เพราะเป็นของเล่นชิ้นใหม่ค่ะ ของเล่นชิ้นนี้เพื่อสุขภาพสำหรับผู้สูงอายุ เหมาะพี่ดาก็เลยจัดนะคะ ก็เลยจะออกกำลังกายไปกับเพื่อนๆนะคะ warm up ก่อนนะคะ พยายามหน้าท้องเกร็งนะคะ แกนลำตัวต้องแม่น ระหว่างหัวเข่าเวลาลงต้อง softly นะคะ เบาๆ พี่ดาก็จะต้องฝึกไปนะคะ ฝึกไปด้วยกันนะคะ warm up สักนิดนะคะโอเคค่ะ ท่าระหว่างท่า ท่าระหว่างท่านะคะ ต่อไปพี่ดาจะเริ่มท่าแรกนะคะ สิบห้าครั้งค่ะ พยายามเกร็งหน้าท้อง เกร็งเท่าที่เรารู้สึกสบายนะคะเพื่อนๆอย่าเยอะ เริ่มค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ท่าระหว่างท่าต่อนะคะ เป็นไปได้พยายามอย่าหยุด เบาได้แต่อย่าหยุดนะคะ ต่อไปท่าที่สองนะคะ ไม่รู้เขาเรียกอะไรแต่พี่ดาเรียก jumping squat นะคะ สิบห้าครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เวลาลงต้อง ซอฟนะคะเบาๆนะคะ ต่อไปเป็นยกที่สองค่ะ เซตที่สอง <laughs> พูดเป็นนักมวยเนาะพี่ดา หนึ่ง สอง ไม่เป็นไรอย่าออกสาม สี่ เวลาทำต้องมีสติค่ะห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ โอ้ผิดผิด สิบสี่ สิบห้า เป๋ได้ค่ะไม่เป็นไร ท่าระหว่างท่านะคะ หอบเหมือนกันค่ะ ต่อไป ท่าที่สองเซตที่สองนะคะ Jumping Squat ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ท่าระหว่างท่า เซตสุดท้ายค่ะ พยายาม ให้ ตรง ลำตัวให้สูง ยืดเข้าไว้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ผ่านค่ะ ท่าระหว่างท่านะคะ ต่อไป squat jumping squat เซตที่สาม ท่าที่สองของวันนี้นะคะ สิบห้าครั้งเหมือนเดิมค่ะ พยายามลงให้ ให้ soft นะคะให้เบาๆนะคะเพื่อนๆหัวเข่านะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ท่าระหว่างท่าค่ะ ต่อไปเรามา คูลดาวน์นะคะเพื่อนๆผ่อนเครื่องค่ะ เชิดเข้าไว้ ข้อดีการมีที่ค้ำยัน เยอะมากกว่าข้อเสียนะคะเพื่อนๆดังนั้นให้เรามองข้ามนะคะ ว่าจะเกะกะ ปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆพี่ดาหวังว่าเพื่อนๆจะได้ ความเพลิดเพลินและประโยชน์กับคลิปวิดีโอของพี่ดาคลิปนี้นะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ